ประเทศไทยก็ไม่อยากจะทำสงครามนะครับ แต่มันมีความจำเป็น มันมีความจำเป็นที่จะต้องปกป้องอธิปไตย มีความจำเป็นที่ต้องปกป้องชีวิต ประชาชนเราถึงต้องทำสงครามนะครับการทำสงครามมันไม่ดีแล้วครับ มันสูญเสียนะครับแต่มันคุยภาษาคนกันไม่รู้เรื่องมันก็จำเป็นต้องทำสงครามนะครับ มีคนบอกว่าเป็นอาวุธใหม่ของจีนน่าจะขายให้มาเลเซียประเทศเดียวผมไม่ได้มองอย่างนั้นครับในส่วนผมมองว่า ถ้าเราจะซื้อนะครับยามดีกันเนี่ยเราจะซื้อตุนเขาไว้เราก็ซื้อเขาก็ขายให้เราครับไม่ว่าเราจะไปซื้อจากสหรัฐอเมริกาจากยูเครนจาก ประเทศฝรั่งเศสหรือจากจีนนะครับเขาก็ขายครับ ไอ้ฮุนเซนมันได้เงินจากแก๊งสแกมเมอร์ นะครับจากบ่อนการพนันนะครับมันก็แอบซื้อเขาไว้นะครับสะสมเขาไว้นะครับเพราะแผนมันยาวอยู่แล้วฮุนเซนมันเป็น ทหารเก่าเป็นนักรบเก่ามันวางแผนยาวอยู่แล้วนะครับ แต่ ผมเชื่อว่านะครับมันใกล้หมดแล้วครับมันใกล้หมดแล้วครับ ดูจากอะไรดูจากอัตราการยิง DM21 เที่ยวก่อนมันล่อเราวันหนึ่งเนี่ยตก 3,000 นัด 5,000 นัดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เหลือวันละไม่กี่นัดแล้วครับเหลือวันละไม่กี่นัดแล้วครับยิงเขาเรียกยิงประคองนะครับ ยิงประคองนะครับ เรียกว่ายิงประคองนะครับ มาเลเซียเงียบไปแล้วโดนนายกรัฐมนตรีนายกอนุทินต่อกลับไปนะครับ พูดภาษาชาวบ้านว่า คุณเป็นใคร คุณมาสั่งให้ผมหยุดยิง เวลา 4 ทุ่มนะครับ พอกระแสตีกลับคนในมาเลเซียก็ด่าคุณไอ้นายก อานวาอิบราฮิมนะครับชาวไทยก็ด่า มันรู้การข่าวมันมีผมเองก็ด่า ว่าคุณมาเสือกอะไรเป็นแค่ประธานอาเซียนแทนที่จะไก่เกลี่ยให้เขาดีกันไอสัตว์มาวางแอควางอำนาจว่าคุณต้องหยุด คุณต้องหยุดนะครับตัวเองมึงก็จะเอาตัวไม่รอดแล้วไอ้อันวา นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเขาก็ไปแจ้งความจับไอ้อันวาแล้ว ตัวเขาก็ติดคุกติดตารางมาก่อน นะครับมันไม่ได้ดีเด่อะไรแล้วครับ ประธานเขาเวียนกันเป็นประธานนะครับประธานอาเซียนนะครับ อีกไม่ถึงเดือนคุณก็จะหมดวาระแล้วนะครับจะเป็นฟิลิปปินส์แล้วมั้งเป็นประธานแทนนะครับ ผมมองว่ามันงอมพระรามแย่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ย ทูตจีนเนี่ยมานะครับทูตจีนเนี่ยมานะครับทูตจีนมาทูตจีนมาจะเข้ามาคุย ทูตสันติภาพของจีนจะเข้ามาคุยที่ไทย และกัมพูชานะครับอาจจะเป็นตัวกลางนะครับชิงตัดหน้า อเมริกานะครับเพราะประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเสียหน้ามากนะครับ เขาอุตส่าห์มาด้วยตัวเขาเองนะครับ ที่ไปเจรจากันที่มาเลเซียครับ ในฐานะพี่ใหญ่ขอให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยหยุดยิงกันนะอย่าไปทำสงครามกันนะให้พูดให้คุยกันนะตกลงกันครับนะครับตกลงกันแต่ปรากฏมาเลไอกัมพูชามันไม่ทำตามนั้นเลย อเมริกาหลังจากทราบข้อเท็จจริงเขาก็ไม่รู้จะว่ายังไงเขาก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ ฟังความทั้งสองฝ่ายแล้วก็ต้องไปต่อว่ากัมพูชาว่าอ้าว นี่คุณไอ้ห่า คุณไปเล่นงานเขาก่อน คุณไปเล่นงานประเทศไทยเขาก่อน เขาก็ต้องป้องกันตัวเขาต้องตอบโต้นะครับเขาต้องตอบโต้นะครับ เขาต้องป้องกันตัวเขาต้องตอบโต้เป็นเรื่องปกติครับ อเมริกาเลยพูดไม่ออกนะครับ พอทราบข้อเท็จจริงอเมริกาพูดไม่ออกครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยถึงไปประกาศในการหาเสียงเลยนะครับ ว่าไทยกับกัมพูชาจะต้องหยุดกันจะต้องหยุดยิงกันหยุดทำสงครามกันนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยก็ถือว่า นายกรัฐมนตรีเราก็ รู้ทันนะครับก็รู้ทันก็ชี้แจงไปแล้วผมต้องชื่นชมนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ย เก่ง นะครับใช้คำว่าเก่งและมีความเชี่ยวชาญนะครับมีความเชี่ยวชาญ ในการที่จะต่อสู้ในเวทีโลกเวทีโลกนี่เรา พูดตรงๆเราแพ้เขมรเขา นะครับคนที่จะเห็นอกเห็นใจประเทศไทยเนี่ย น้อยนะครับ เขมรมัน เขาอ้างว่าเขาเป็นประเทศเล็กประเทศยากจน แบมือขอ แม้แต่จะกู้กับระเบิดก็ขอ สหประชาชาติขอ UN ขอสหประชาชาตินะครับ จะทำอะไรก็ขอเขานะครับขอเขา นะครับใช้ขอเขานะครับขอเงินบริจาคนะครับ รายได้เขามีนะครับรายได้จากสแกมเมอร์ รายได้จากบ่อนการพนันรายได้จากการค้าการขายฮุนเซนทุจริตเอาเข้าไว้ส่วนตัวหมด รวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านแล้วแต่ว่าที่มันหน้ามืด มันอาละวาดวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเงินมันไม่ได้เก็บเป็นเงินมัน มันให้ด้วยความงกด้วยความโลภของคนแก่แบบฮุนเซน มันก็เอาไปให้มือซ้ายมือขวามาลงทุนนะครับในคริปโตไปถูกสหรัฐอเมริกายึดไปตั้ง500,000 กว่าล้านนะครับ ให้มือซ้าย นะฮะให้มือซ้าย มาลงทุนในประเทศไทยก็ถูกประเทศไทยยึดอีก นะครับแถมบ่อนการพนันก็เปิดไม่ได้นะครับ ไอ้ฐานบัญชาการเครื่องมือของแก๊งสแกมเมอร์ก็ถูก F16 เอาไข่ไปให้กิน นะครับเอาไข่ไปให้กิน มันแทบจะ เอาหัวโขกกำแพงแล้วนะครับฮุนเซนนี่แทบจะเอาหัวโขกกำแพงแล้วครับมันไม่มีทางออกให้กับชีวิตมันแล้วครับ ตอนนี้นะ มันจะหาทางว่าจะลงยังไงให้สวยจะหาใครมาเป็นตัวกลางคุย โดยที่ บอกว่ามันไม่ได้ยอมแพ้นะแต่เกรงใจผู้ใหญ่คืออเมริกาหรือจีนมาพูดมาคุยนะครับมันเกรงใจประเทศ มหาอำนาจ ถ้ามันขอเจรจาก่อนเท่ากับว่ามันยอมแพ้ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ต มันก็จะเสียคะแนนนิยม จากคะแนนนิยมมันไม่เหลือแล้วมันแทบจะเหลือศูนย์แล้วครับ นะครับ การทำสงครามเที่ยวที่แล้ว5 วัน ทหารเขมรเฝ้าลากมะม่วงไปหลายพันนายนะครับได้รับความสูญเสียเยอะพอเที่ยวนี้เนี่ย ผมเองประเมินตัวเลขนะครับผม ว่ามากกว่าเที่ยวที่แล้ว มากกว่าเที่ยวที่แล้ว มากกว่าเที่ยวที่แล้วครับ เพราะว่าเราโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำมากนะครับและปะทะกันหนักหน่วง ถึง11 วันแล้วนะครับผม ว่ามากกว่านะครับ มากกว่าเที่ยวที่แล้ว นะครับ เราเองก็สูญเสีย นะครับนายทหาร นะครับสูญเสียไป21 นายนะครับบาดเจ็บอีกเป็นร้อยนะครับประชาชนเราก็ มีสูญเสียถ้าเทียบอัตราสูญเสียแล้วผมว่าเขามากกว่าเราเป็น 20-30 เท่าเป็น 20-30 เท่านะครับ เพียงแต่ของเขาเนี่ยคนที่สูญเสียคือทหาร ไม่ใช่พลเรือนแต่ของเรามีพลเรือน ต้องสูญเสียด้วย ถ้าพูดตรงๆไอ้ BM21 เนี่ย มันยิงไม่แม่นมันมาร์กเป้าหมายไม่ได้ครับ มันพ่นมานี่ปุ๊บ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 มาเนี่ยนะครับ ระยะวิถีไกลแค่ไหนมันก็ใส่ได้แค่นั้น เขาเรียกปูพรมมั่ว ปูพรมมั่วนะครับปูพรมมั่วนะครับ ปูพรมมั่วนะครับแต่ของเรานี่แม่นเปรี้ยเลยนะครับแม่นเปรี้ยเลย นะครับ พระ25พุทธศตวรรษใช่ไหมฮะยังมีให้เช่าบูชาอยู่ครับ แต่ว่าประธานโทษนะท่านต้องสั่งไปที่ เพจ บ้านฟ้า ไล่องุ่นนการดานะครับจะเหลือแต่รุ่นนี้นะครับจะเหลือแต่รุ่นนี้เหลือแต่รุ่นนี้รุ่นเดียวครับเนี่ยที่ผมติดมีดนะครับเหลือรุ่นนี้นะครับอันนี้ผมใช้มา50 ปีแล้วครับ50 ปีแล้วมันมีห่วงข้างบนครับผมเอาครีมตัดห่วงไปนะครับแล้วมาแปะกาวผมใช้พกใส่กระเป๋าไปอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับนี่ใช้มา50 ปีแล้วครับ ยังมีครับท่านสั่งได้เลยนะครับท่านสั่งได้เลยที่เพจไล่องุ่นนการดานะครับ ท่านโอนไปได้เลยครับท่านไม่ต้องกลัวเขาเบี้ยวครับโอนไปได้เลยแต่ว่าเวลาทักไปที่เพจนั้นเขาจะตอบกว่าจะตอบท่านก็ประมาณสัก2 ทุ่มนะครับ20 นาฬิกาไปแล้วนะครับปิดร้านปิดอะไรแล้วเด็กถึงจะมาตอบนะครับ ของแท้แน่นอนครับของแท้แน่นอนนะครับท่านสั่งได้ เราไปยึดพนมเปญไม่ได้หรอกครับเราพูดได้พูดเอามันนะพูดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผมเองเนี่ยจากใจจริงผมตัดสินใจนะ ผมบอมฮุนเซนครับ ต้องจัดการฮุนเซนนะครับ จัดการฮุนเซน จัดการฮุนเซน ถ้าไม่จัดการฮุนเซนก็ต้องมาคิดแผนสำรองว่าทำยังไงเราจะยึดตีแนวออกไปจากแนวชายแดนเราไปสัก100 กิโลเมตรนะครับ เราตรึงเขาไว้ก่อน เวลามันมาตั้งจะลงจรวดมันจะได้ยิงไม่ถึงเรา นะครับเกาะกงเกาะกงก็ยึดครับเกาะกงก็ยึดนะครับเพื่อไม่ให้มันมาตั้งปืนใหญ่ไม่ตั้งจรวดมายิงใส่เรานะครับ มันก็ต้องเอาอย่างนั้นก่อนครับ ทั้งเสียมราชพระตะบองศรีโสพลเกาะกงนะครับ เราอ้างก็ได้นะครับจะอ้างว่ามันเป็นแผ่นดินไทยสมัยถูกฝรั่งเศสมาทำ สัญญาเอาเปรียบเรานะครับ เราอ้างอย่างนั้นก่อนนะครับแต่คุยกันเจรจากัน